จากกระแสข่าวคำที่ติดแฮชแท็กคำว่า ครอบครัวอึ่งไข่ ดังขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์สูงสุด ทำให้รายการไทยรัฐนิวส์โชว์ถึงกับต้องนำเมนูอึ่งไข่มาออกรายการ พิธีกรทั้งสอง ทั้งคุณมิ้นอรชพร และคุณอุ๋ยภาคภูมิ ต่างก็อยากจะลิ้มลองเมนูอึ่งไข่ ซึ่งเป็นเมนูที่หลายคนชอบมาก เมื่อคุณมิ้นอรชพรได้ลิ้มลองถึงแม้จะกลัว แต่ก็ถึงกับอึ้งและพูดคำว่า เขาก็ทำอร่อยนะ ไปดูความน่ารักของพิธีกรทั้งสองกันเลยค่ะ
อึ่งไข่ อึ่งไข่ก็ต้องมา เพื่ออารัชพร
ข้างๆอุ้ยนี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เพื่ออารัชพร จะตกใจอะไรอันนั้นไม่ใช่ของจริง
เที่ยวของจริงมาเหรอ
ของจริง
ว้าย
นี่แต่ไม่ถึงขั้นตัวเป็นๆ
ไม่เอาเป็นตัว
อันนี้อันนี้น้องอันนี้น้องอัง นี่
อันนี้เป็นตัวตายตาย
อ่านี่นี่นี่
โอ้ยนี่คืออึ่งไข่เว้ย
อึ่งไข่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
มาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวจะไม่ชัดดูแบบไหนก่อน
เอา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 แบบแบบแห้งก่อน
เอาปิ้งปิ้งย่างย่างก่อนใช่ไหม
เอาแบบแห้งก่อน
อ่านี่นี่อันนี้อึ่งไข่ปิ้ง
เฮ้ย
ท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยทานนะ
ทานเลยค่ะพี่อุ๋ยลอง
เขาทานทั้งตัวได้เลยใช่ไหมท่านผู้ชม
เขาเขากินกันยังไงเออ
แนะนำเข้ามาหน่อย อันนี้แบบปิ้งแบบปิ้ง
แพงเขาบอกว่าแพงด้วยพี่อุ๋ย
เออ
พี่อุ๋ย คือบอกกันก่อน
ขออนุญาตใช้มือได้ไหมดูไข่หน่อยได้ไหม
ได้คือมันเป็นอึ่งไข่แบบย่างอย่างนั้นเหรอ
อ่า
เนี่ยเขาบอกว่าไข่มันอร่อย
นี่นี่ อยู่ตรงไหนแล้วอ๋อนี่อยู่ตรงนี้ผมก็หงายผิดด้านอ่านี่นี่ไข่นี่ไข่
เนี่ยเหรอ
มิ้นลองไหมมิ้นลองไหม
พี่อุ๋ยลองก่อน
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นหอมหอมมันมันนะ
พี่พี่อุ๋ยลองก่อน
กลิ่นหอมหอมมันมันนะ
เอาพี่อุ๋ยลองกันหนูลองตามกินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินเลยนะขออนุญาตไม่ใช้ช้อนนะท่านผู้ชม
จริงเหรอ
เดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียวเลยของผม
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง อธิบาย
เฮ้ยมัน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 
มันมีรสชาติไหมคะ
มันมันอร่อยอร่อย
คือมันมาเป็น เฮ้ยพี่อุ๋ยคือมันมาเป็นตัวมากเลยอะ
อืมหล่นเลย
ยังไม่ตาย
จะเปิดถ้ามีน้ำจิ้มจะแซ่บกว่านี้นะนี่น้ำจิ้มแจ่ว
จริงเหรอ
อืมน้ำจิ้มแจ่ว อ่า
เฮ้ย
มัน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  ลองดิมิ้นต้องลอง
หนูไม่กล้ากินนะคือมันมาเป็นตัวแบบ มัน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 มาเป็นตัวเกินไปอ่ะ
เอ้า มันต้องให้
อ่ะขอขอ
ต้องให้ปั่นมาให้เหรอ
<laughs> พี่ไว้ตรงนั้นแหละพี่ไว้ตรงนั้นพี่ไว้ตรงนั้นเดี๋ยวหนูเอื้อมไปเอง
อ่า เอาตัวไหน
ถ้าแม่ดูอยู่ให้แม่รู้ไว้ว่าหนูตั้งใจทำงานมากเลยนะเนี่ย
มันต้องฉี่ก่อนต้องใช้ส้อมไข่มันอยู่ข้างใน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นี่ไงเดี๋ยว
อันนี้อาไข่เนี่ย
คือ <laughs> ลองลองลองเออเอา
นี่อันนี้เอานี่ไข่ตกอยู่เนี่ยอ่า
อันนี้นี่
มันมันอร่อยอร่อย เป็นยังไง
เออ
เห็นไหม
เออ เออมันเป็นแบบมันๆจริงด้วย
อ่านะ อันนี้ต้มอันนี้ต้ม ต้มแซ่บ อ่าต้มแซ่บอึ่งอึ่งไข่
เออมันเป็นแบบมันๆจริงๆคือถ้าแบบว่าเราลืมหน้าตามันไปนะ
อ่าเห็นไหม เหมือนพี่เนี่ย มิ้นต้องลืมหน้าตาพี่ไปแล้วพี่จิตใจดี เห็นไหมเปรียบไปก็เหมือนอึ่งไข่
<laughs> หรอ
อันนี้ลองลองไหมลองแบบต้มไหม
หนูหนูไม่สามารถกินแบบทั้งตัวได้จริงๆอ่ะมันมันหนูไม่สามารถลบภาพตัวมันออกไปได้อ่ะ
ก็ อ่านี่ไงอ่านี่อ่ะ
ทำไมต้องเอามา
เอาซ่อมเอาซ่อมไปซ่อมไป
ไม่พี่ให้หนูคือยังไงอ๋อให้
ก็แหวะแหวะแหวกไข่กินไงแหวกไข่กิน อ่ะกินด้วยกันกินด้วยกันแหวกไข่
จริงเหรอมัน
ให้ท่านผู้ชมดูด้วยอ่ะกล้องเห็นหรือเปล่า
เออแต่เข้าใจเลยว่า
อ่ะมิ้นมิ้นแหวกไข่หน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อยแหวก
เข้าเข้าใจเลยว่าคนที่ชอบกินคือเขาจะ เขาจะบอกเลยว่ามันคือเมนูที่แบบว่า
เขาจะฉีกแล้วนะเขาจะใช้มือฉีกทั้งตัวเลยนะใช่ไหม
เมนูที่แบบว่าแพงใช่ไหมแล้วก็อร่อยมากเออมันไม่ดีไปเป็นตัวออกมาใช่ไหมอ่ะ
อ่า นี่มีแล้ว
เรากินกินแบบต้มเนาะ อืมคือรสชาติมันก็อุ้ยเขาต้มอร่อยอะเนี่ย
นะ ต้มต้มแซ่บอร่อย
รสชาติอร่อยคือเหมือนมันรสชาติมันก็จะเป็นแบบว่า
อืม
เป็น เป็นมันๆเหมือนอันนั้นแหละแต่อันนี้จะเป็นมันแบบแห้งๆอันนี้จะเป็น
อืม อ่า อันนี้ต้ม
เออมันก็เป็นมันไม่ได้มีรสชาติอะไรที่แบบว่า แปลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่นะ ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่
อืม แต่เออ
เขาต้มมาเขาต้มมา
มินไม่กล้าทานเป็นแบบน้องทั้งตัว คือเพื่อนมินคนหนึ่งชอบกินกบมากมินก็ไม่กล้ากินเพราะมันมันมาเป็นตัวเกินไง
อ่า ไม่แต่กบกบเขาจะไม่ได้มีไข่ขนาดนี้เนี่ยใช่ไหมแล้วเขาแล้วก็เป็นเนื้อกบเลยเนื้อเขาคล้ายคล้ายไก่นะกบอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่กบไม่มีค่ะ อื ม
อันนี้ผมก็เพิ่งเคยทานครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมลองหาทานดูนะ ในช่วงเวลานะช่วงหน้านี่
เออช่วงช่วงนี้ช่วงนี้กำลังหายากเลยใช่ไหมเอ้ยหาง่ายแต่เขาบอกว่าราคาก็แพงเหมือนกัน
อ่า แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย
เออแต่ว่า นั่นน่ะสิคะ
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
คือ โทษนะคะแต่ว่าขอขอถามนิดนึงว่า
อืม
นี่เป็นบรรทัดฐานไหมถ้าต่อไปมันมีศัพท์คำใหม่ขึ้นมาในในโลกออนไลน์อีกเนี่ยเราจะต้อง
ก็
เอาเขามาอยู่ในรายการเรา
ก็พี่ก็จะพยายามพยายามเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็เดี๋ยวบอกมิ้นไว้ก่อนว่า
ทำไมพี่ไม่เอาไปเปิดปากอ่ะ ฮะ
เพราะอยากอยู่กับมิ้นด้วยไงนะต้องช่วยกัน
อ๋ออยากอยู่กับหนูด้วย